พี่น้องเนาะ แผนเบาลิเดี๋ยวนี้นะพี่น้องเนาะ มี FC นะคอมเมนต์ว่าให้เอาเมืออยู่เฮือนเบาลิเด้อก่อน เว้าความซื่อครับพี่น้องเนาะ สาวรจนานี่ ลาวบ่มีไอ้ ลาวว่ามาแบบผิดกฎหมายก็ว่าได้ มาแบบผิดกฎหมายแล้วมีแต่บัตรประชาชนใบเดียวพี่น้อง แล้วให้เบาลินะเอาเมืออยู่เฮือน ทางนายบ้านเบาลิเด้ ทางบ้านทางเมืองเด้ เพิ่นสิบ่จับหัวเบาลิบ่หั้นนะพี่น้องเนาะ และอีกอย่างพี่น้องเนาะ ถ้าเอาเมือก็เป็นเอาคนเถื่อนเข้าบ้าน เฮาบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดตอนนี้พี่น้อง ติดต่อน้องลาวก็บ่ได้ หลักๆ ที่เบาลิออกมาหาลาวมื้อนี้นะ มาซื้อกับข้าวให้ลาวกิน แล้วสิมาหาที่พักให้ลาว เงินก็เงินในถุงส่วนตัวนี่แหละพี่น้อง ควักเงินส่วนตัวนี่แหละ เบิดคู่คนนั่นแหละ มีหน่อยมีหลายก็เบิ่งกันนั่นแหละ มีบ่มีก็เฮาเบิ่งกันตามที่เฮาเบิ่งได้ เฮาเฮ็ดเกินหน้าที่บ่ได้ เดี๋ยวนี้มื้อนี้มันก็ค่ำ เริ่มค่ำแล้ว และก็อีกอย่างพี่น้องเนาะ เฮาเฮ็ดเกินหน้าที่บ่ได้ก็ FC ก็คอมเมนต์อยากให้เอาเมืออยู่เฮือนผู้ใจบุญ มันเป็นไปบ่ได้พี่น้องเนาะ มันเป็นไปได้ยาก บ่ได้ซ้ำ อาจสิเอาคนเถื่อนเข้าเมือเฮือนตัวเองเพื่อให้ตัวเองเป็นโทษนะ ลูกเมียเฮาเด้ พ่อแม่เฮาเด้ เป็นโทษไปนำอีก พี่น้อง ใจบุญส่ำใดก็ผู้ใดสิเฮ็ดให้ตัวเองเดือดร้อนเนาะพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างพี่น้องเนาะ ถ้า FC บ่ช่วย เฮาก็ช่วยส่ำเฮาช่วยได้ พี่น้องเนาะ ต้องเห็นใจกันแน่เด้อ อันนี้ก็พี่น้องเนาะ บ่ให้ว่ากันกระดอกกระเดี้ย ตอนนี้ก็ยังอยู่บ่อนเก่าเด้อพี่น้องเนาะ ยังบ่ได้ไปไสเทื่อพี่น้องเนาะ นั่งถ่าให้มันค่ำก่อนพี่น้องเนาะ ก็คืออันนั้นแหละพี่น้องเนาะ FC ท่านใดที่อยู่เซโนเด้อพี่น้องเนาะ อยู่เซโน อยู่สะหวันนี่ ติดต่อหาบ่าวลิ อยากบริจาคเสื้อผ้าให้ลาวก่อนเบื้องต้น บริจาคเสื้อผ้าเด็กน้อยก่อนก็ได้ เบิ่งแหน่เด็กน้อยนะ ยาบๆ อยู่พี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิเอาไปอยู่ไสแล้วตอนนี้นะ คันสิไปแจ้งตำรวจ ผัดจักสิแจ้งย้อนหยังพี่น้องเนาะ ไปแจ้งตำรวจผัดเรื่องใดล่ะ สมมุติว่าไปแจ้ง สมมุติไปแจ้งตำรวจอะ ให้แจ้งเรื่องใดพี่น้อง <laughs> บ่ฮู้เลย โอ้ ปวดหัวแฮง ช่วยเหลือก็คันบ่มีเงินนี่ช่วยบ่ได้พี่น้องเนาะ เว้าง่ายเฮาเองนี่ก็ยังช็อตอยู่พี่น้องเนาะ ยังช็อตอยู่ บ่แม่นว่ามีเงินหลวงเงินหลาย เบิ่งยอดวิวก็แล้วพี่น้องเนาะ ยอดวิวบ่ได้ฮอด 100 จักคลิป ว่าซั่นซะ เบิ่งยอดวิวโลด ถ้าอยากฮู้ว่ายูทูบฮั่งหรือว่าบ่ฮั่ง ให้เบิ่งเอายอดวิวนะพี่น้องเอ้ย คันยอดวิวดีมันก็ได้เงินดี คันยอดวิวบ่ดีก็ได้เงินบ่ดี ก็คือว่าแหละ และก็อย่าเปรียบเทียบ พยายามอย่าเปรียบเทียบว่า เออ ทำไมไม่ช่วยให้ถึงที่สุด เอาเงิน มันเว้าง่ายๆครับพี่น้อง บ่มีไผดอกบ่อยากช่วยนะ จิตสำนึกของคนนะ ว่าแต่ว่าคนเฮาน่ะมันต้นทุนน่ะมันต่างกันพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง ไปสัมภาษณ์แล้วอีกครั้งหนึ่งพี่น้องเนาะ ว่าสิเอาว่าใดก็ต่อหารือกันพี่น้องไป ไปใช้เฮ็ดได้ยังไปฮอดพุ่น
แล่นลิ้นเสียอยู่แล้วเนาะ
อ๋อ
ไกลเด้
มาปิดหน้ามาทางนี้บัดนี้
กี้เฮาไปถ่ายช่อยเรือครับ แม่เมลี่เพิ่นก็ว่าจะช่อยให้ข้ามตอนนั้นแล้วมันบ่ข้าม จักสิเฮ็ดจังไดบาดนะ
ปัดเด้อลูกก็ น้อยแฮงเห็นเนาะ
มีเคสนี่แหละ
ตอนนั้น
อันตรายแฮง
อันตรายแล้ว อันตรายแล้วเราบ่ตัดสินใจข้ามแต่ดนพี่น้องเอ้ยเนาะตอนมีผู้ช่วยผู้ support นะ ตอนนี้ล่ะอยากให้ เบาลี่ก็อยากให้ช่วยเราเป็นเทื่อสุดท้ายเนาะอันนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย
ข้ามฮอดมือพี่น้องลาวแล้วก็
โอเคแล้ว
สุดแล้วแต่ลาวดอกบัดนี้เนาะก็คือถือว่าปลอดภัยแล้วเนาะ
ถือว่าปลอดภัยปลอดโปร่ง
โอ้บาด
คนเฮา
เบิดทาง อยากซอยเพิ่นเด้
ช่วยก็จักสิช่วยไปได้
จิตสำนึกของความเป็นคนมาเห็น คนเอาลูกน้อยสี่คนไปเลาะลี่อยู่ป่าแบบนี้สิบ่อีตนบ่อะพี่น้อง จนเบิดทางสิซอย
ปีใหม่ก็ได้เนาะ
ปีใหม่เท้าจนบ่ได้ไปใส่ว่าสิ นั่งอยู่บ้าน ฉลองปีใหม่นำหมู่พวกก็บ่ได้อันนั้น ติดสาวรจนาบาดนี้พี่น้อง
เมืองเบาลี
คันบ่มาบัดเพิ่นจักสิเพิ่งผู้ใด
โทรศัพท์กันเนี่ย
โทรไปใช้น่ะ
สิโทรหาเอาเบอร์พ่อบ้านแล้วสิโทรบอกแล้ว ฮัลโหลสบายดี สบายดีเด้อ
ลูกสาวพ่อบ้านล่ะครับอันนี้ฮะ
เจ้าเป็นลูกสาวพ่อบ้านบ้านนาน้อยบ่
โดยแม่นแล้ว
ข้อยอยากได้เบอร์อันทางด้านนายบ้านเพิ่นน่ะนะ
เอ้ยพ่อค่อยบ่มีมีแต่เบอร์แม่ค่อย
แม่ก็เอาแม่ก็เอา
เอา
โดยจะส่งให้อ๋อส่งไม่ได้ปะ
ส่งไปได้แล้ว มีแต่บอกมาเลยก็ได้
อ่านมา
สิกดเอา
แบบนึงนะต้องก่อน
เปิดเงินบาทนี่โทรศัพท์ข่อย เป็นเงินละตืดๆไปได้บาทนี่ โทรหาพ่อบ้านเพื่อสิเอาเบอร์แล้วก็โทรแจ้งเพิ่นว่าสิเอาแนวใด เจ้าหน่อยสิว่าเฮาอ่อยคนมาเฮาบ่ได้อ่อยพี่น้องเนาะเราหนีมาแล้วเราโทรหาทีมงาน
เรามาฮอดเซโนแล้วฮะจังหูจัก
เออแม่นไผมานะ
สาวรจนาเด้เมียเฒ่าวังฮะเจ้าฮู้บ่ ผัวเราไล่ตี
โอ้โห อายุที่ไหน
แล้วอยู่เซโนตอนนี้
บ่จะไปในไรคือฮอดชโน
ບອກລາວແດ່ สาวรจนามาຈັ່ງໃດ
ຂີ່ລົດມາ ຂີ່ລົດສອງແຖວມາ.
ຂີ່ລົດສອງແຖວວ່າແລ້ວ ເອົ້າ
ລັດມານີ້ແຫຼະ.
ເບິດເງິນ.
ເບົາຫຼີໂທລະສັບເບິດເງິນ.
<laughs> ໂທລະສັບເຈົ້ານະ ໂທສາວรจนาມີເງິນບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ມີລະອ້າຍ ແບັດໝົດລະ.
ໂທລະສັບຂ້ອຍໄປຄາຖ່າຍຄລິບ.
ອ່ານມາ
ບອກເບີ
ໂດຍ ອ່ານມາໃຫ້ຂ້ອຍແດ່ເດີ.
030461.
030 461.
ໄດ້ແລ້ວບໍ່?
ໂດຍ.
3912.
12.
ໝົດແລ້ວ.
ໝົດແລ້ວບໍ່?
ໂດຍ.
ເຈົ້າຮູ້ຈັກລາວບໍ່ สาวรจนาນີ້?
ໝໍວັງ ຜົວລາວນະ.
ຮູ້ຈັກລາວບໍ່?
ລາວຢູ່ບ້ານດຽວກັນເນາະກັບຂ້ອຍນະ ຜົວລາວນະ.
ຜົວລາວນະໄລ່ຕີລາວດຽວນີ້ນະ ລາວໜີມາເຊໂນ.
ເອີ.
ລາວໜີມາເຊໂນແລ້ວ ລາວບໍ່ໄດ້ບອກນາຍບ້ານ ກໍເລີຍຊິໂທແຈ້ງນາຍບ້ານເພິ່ນໄວ້.
ຢູ່ໃສອັນຈານແຕ້ງກັບອັນເຈົ້າດຽວນີ້ນະ?
ໂອເຄ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈເດີ.
ໂດຍ.
ໂອເຄ ອ້າວ ມາແບບບໍ່ບອກໃຜເນາະ ເຈົ້າເນາະ. ເບິ່ງເຮົາຊິໂທ ໂທແລ້ວໃຫ້ເຈົ້າເວົ້າບອກເພິ່ນເດີ ເຈົ້າເດີ ບອກເພິ່ນເດີ สาวรจนาເດີ.
ບອກແນວໃດບາດນີ້ ແລ້ວແຕ່ລາວບໍ່?
ບອກໂລດ ຜົວຂ້ອຍໄລ່ຕີ ແລ້ວກໍພໍ່ ອັນ ຂ້ອຍເລີຍໜີມາເຊໂນ ດຽວນີ້ຂ້ອຍບອກຊ່ຳນີ້ແລ້ວ ວ່າຊີ້ເດີ. ເອົາ ດຽວໂທກ່ອນ ໂທນະ ແມ່ບ້ານກັບພໍ່ບ້ານກັນຄົນ ຈຳຄົນຄົນດຽວກັນລະພີ່ນ້ອງ ເມຍລາວ.
ພຽງພໍໃນການໂທ.
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍເບິດເງິນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມາ ກໍຢ່າໄດ້ເບີມາແລ້ວເນາະ. ຈັກໜ້ອຍຈັ່ງໂທ. ໂອ້ຍ ດຽວເບົາລີເຕີມເງິນກ່ອນພີ່ນ້ອງ ແປັບໜຶ່ງ. ປ້າດ ຕິດ ດຽວນີ້ເຈົ້າຍັງມີຄວາມຄິດມັກຜົວເຈົ້າຢູ່ບໍ່? ຂ້ອຍຖາມອີ່ຫຼີເດ້.
ບໍ່ໄດ້ຄິດ
ເວົ້າອີ່ຫຼີໃດ໋.
ແມ່ນ.
ຫຼາຍເທື່ອແລ້ວໃດ໋ເຈົ້າຕົວະຂ້ອຍນະ ຕົວະຂ້ອຍວ່າ ອັນ ຕົວະອຳມາຜົວວ່າ ແຕ່ຜົວບໍ່ສູບຢາມ້າເນາະ.
ບັດເຂົາໄລ່ຕີອີ່ຫຼີ
ແລ້ວເຂົາໄລ່ຂ້າແລ້ວປະຊຸມຄວາມຄິດ. ເຂົາໄລ່ຂ້າຕອນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຍາກບ່ອນເຂົາໄລ່ຂ້ານີ້ແຫຼະ. ອັນນີ້ກໍ FC ຫຼາຍທ່ານກໍຢາກໃຫ້ເອົາເມືອເຮືອນເບົາລິແດ່ວ່າ
ເອົາເມືອ
ເວົ້າໄປພີ່ນ້ອງເນາະ ເອົາເມືອນີ້ເຮົາເປັນໂທດເລີຍໄດ໋ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາຄົນໄທເມືອ ຄົນໄທແບບມາແບບເຖື່ອນຢູ່ແລ້ວ ແລ້ວເອົາເມືອບ້ານເຈົ້າຂອງນີ້ ຕຳຫຼວດມາຈັບເບົາລິ ໃຜຊິຮັບຜິດຊອບພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮົາຊ່ອຍຊ່ຳທີ່ເຮົາຊ່ອຍໄດ້ລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາບໍ່ແມ່ນເຮົາຊິເຮັດເກີນກຳລັງຕົວເອງໄດ້. ມາແບບມີເອກະສານຈົບເຈືອ ລູກເຕົ້າ ອັນນີ້ແຮງເຕັກນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ຮູ້ຊ້ຳນີ້ນະ ພໍ່ບ້ານເຂົາກໍຍັງບໍ່ຮູ້ຊ້ຳວ່າໜີມານີ້. ຊິໃຫ້ เฮ็ดแบบใดต่อพี่น้องเนาะ ใช้แล้วแล้วบ่บอลนะ ว่าสิโทรให้นะ
อ่ะบอกเบอร์โทรมา
เอ้าบ่อ่านนะนี่ อ่านเอานี่
ตัวแดงบ่
แม่นตัวแดง
หรือตัวดำ
ตัวดำกับตัวแดงอันเดียวกันแล้ว
อืม บ่แม่นแล้ว
เดี๋ยว
เบอร์ตัวกดเอาหั้นนะ
นี่อันนี้เรา
เว้าไปคือมีเบอร์โทรเข้ามาแล้วซะ
เฮาโทรเทื่อหนึ่งอะเด้ โทรแล้วโทรบ่ติด
แล้วเพิ่นโทรกลับติ
ปัดเด้อพี่น้องเอ้ย
กดตัวใดบาดนะ
020 030 นะแม่
กดตัวใด
กดลบนี่เด้นี่ ฮะ เออ บ่าวบอสตั้งบ่รู้จักหยัง
030 เนาะ
โทรศัพท์ เออ ติดแต่เฮ็ดอะไรจังไปปีนกกไม้
ลงมาล่ะ
ความดื้อนะพี่น้อง อย่าขึ้น
ตกเด้อลูกเอ้ย
อย่าขึ้น ลงมาเดี๋ยวนี้ อุ้ย พี่น้องเอ้ย
ตายบาดนะ
บอกให้ไปลิ้นอยู่ซื่อๆ ว่าไปขึ้นกกไม้
น้อยละหัวขึ้น
ลงมาเบิดหัน ลงมาเบิดหัน
ลงมาล่ะ
เว้าลีต้องฮ้ายแล้วพี่น้องเนาะ เว้าดีครับ เว้าความแล้วแบบนี้ สิแจ้งตำรวจจับเด็กน้อยอันนี้แล้วมื้อนี้นะ ลงเด้อ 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 เว้าก็บ่ได้เข้าใจภาษาลาวเด้ ให้ลองเว้าเด้อบ่าวบอส บ่ฮับซะเด้
บ่ฮับ บ่ฮับ เพิ่นก็มีเวียกเพิ่น มันสินั่งเฝ้าโทรศัพท์ถ้าฮับสายเพิ่นก็ได้ ทั้งสิบ่ฮับสายกันคักแล้ว ฮู้ว่าสิโทรมาส่งข่าวรจนาบ่
ขออภัย เบอร์ที่
บอกนายบ้านนั้นแล้วก่อน มันจังสิบ่ผิด คันลาว เอ้า เป็นหยังคือพักสายนี่
เราฮับแล้วพักสายติ
อ่ะ
ถูกไหม
ถึงจะฮับกึบสองเทื่อ
ลงมา ลงมา
เจ้าบ่ย้านบ่วางนำมาตีบ่ ฮู้ว่าเจ้าอยู่ที่โน่น
เอา ให้เราเว้า
ฮัลโหล ป้าเอ้ย เกาะในนาเด้อ เอิดเชโน ดังจุสัมภาษณ์ในอ้นนะ
บอกเราจุบเจือ
ป้าเอ้ยผัวเฮาตีนี่เฮานี่มาก่อน บอกลุงนะเด้อ
เปิดลำโพง
ไหนเบ้า
ฮะ
ไม่จุ๊บไปบ้านไปรับผู้วิ่งไหน
ก็5-1ปะเตียก็จูวินก็
จักเว้าหยังบาด
ว่าภาษาลาวหน่อยเด้อข่อยบ่เข้าใจเด้อเด้
ดีแล้วนะเด้อจูวิ่งอุ่นไม่ชอบจูวิ่งเด้อ
เออ
แจ้งในบ้านหน่อยเด้อให้รับฮู้
มาบ่วางข่อยสิเว้า
จูจะบอก
เอาสบายดีสบายดีเว้ากับข่อยก่อนแน่ โดยก็คือตอนนี้นะสาวรจนาเราหนีมาเด้อเราหนีมาเอง
ลายที่กลับเมืองไทยบ่
ก็บ่ยังบ่รู้ผัวเราไล่ตีแล้วผัวเราไล่เตะแล้วเราเลยบ่อยู่บ่ได้แล้วก็เลยไล่มา
เหลือนำแต่เฮาเลย
แม่นแหละแม่นแหละ
เจ๊เดี๋ยวตั้ง
นายบ้านเพิ่นไปไสนี่
ในบ้านเพิ่นไปกินดองยังบ่ทันมานี่เลยเมียแล้ว
โดยมีแต่ว่าบอกเพิ่นน่ะเด้อ
อย่า
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เราหนีมาแล้วค่อยสิโทรแจ้งแต่เจ้าก่อน ตอนนี้นะ ค่อยอยากเว้ากับนายบ้านก็บ่ได้เว้าเนาะแล้วให้เราโทรกลับเบิ่งหน่อยเด้อ
ให้เพิ่นมาก่อนเด้อตอนแรกพุ่นแล้ว
โดยโอเคโอเค
บ่เป็นหยังลูกเอ้ย
สมข่อยนี่แล้วเป็นหยัง
สมข่อยย่านเป็นโทษเนาะ
โอ้ ยบ่เป็นหยังหมู่สิเป็นหยังบ่ล่ะ บ่จักคนความเฮ็ดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ สมมุติว่า อันทางอันบ้านพักเพิ่นบ่เอาถ้าเจ้าสินอนใส่ข่อยถามเลยได้
จักละไอ
เคยแล้วบ่นอนแคมทาง
บ่ได้เคยเลย
อันนี้ก็บ่แม่นว่าเฮานี่บ่อยากเอามือเฮือนพี่น้องเอามือบ่ได้พี่น้องไผสิเอามือได้เนาะพี่น้องเนาะคนนั่นเนาะ คนไทยประผิดกฎหมาย ลูกก็เราเอาหนีผัวเรามานี่น่ะ เจ้าหน่อยไป FC ว่าเฮาแรงน้ำใจพี่น้องเนาะ FC ว่าเฮาแรงน้ำใจก็ตำรวจจับเบ้าลิว่าฆ่ามนุษย์เฮ็ดได้จ้ะพี่น้อง FC สิว่าจังได อยู่ให้แต่เบ้าโอลิหลาย บ่เป็นแล้วบัดนี้
เอาแล้วดีนะ
แล้วลูกเขาล่ะจะทำอย่างไร
เด้อ ให้กันพลังพลังอยู่ น้องเอ้ย
ไปแล้วก็เล่นอยู่บุญ ขึ้นกกไม้ได้ไร
อย่าขึ้นกงไม้เด้ออย่าขึ้นกงไม้เด้อ
ตกได้
ໜັກໜາສາຫັດແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
นั่งลงนั่งลง
ກິນເຂົ້າ ອີ່ມ ນັ່ງໄປນັ່ງມາຊິຢາກ ເຂົ້າອີກແລ້ວ ເບົາລິໄດ້ຢາກເຂົ້າບາດນີ້.
หมดเลย เอาเลย
ເຈົ້າມານັ່ງຢູ່ຫັ້ນນະແຕ່ຫຶງແລ້ວບໍ່?
ห้องละไอ
ຈັກ ໂມງຕອນເຈົ້າມານະ?
บ่ฮู้จักโมง รถสองแถวลงแล้วเฮาลงเลย
ປະມານ 10 ໂມງເນາະ.
แม่น
10 ໂມງຫາທ່ຽງກໍ 2-3 ຊົ່ວໂມງແລ້ວນັ່ງນະ.
เอาแล้ว
ລູກລາວນະສ່ຳກັນເບິດຕອນນີ້. ຜູ້ກົກນະເທົ່າໃດຈັກປີຫະ?
ประมาณ10 ปีนี่แหละ
10 ປີບໍ່ຊ່ຳນັ້ນນະ? ຜູ້ທີສອງເດ້?
8 ปี 9 ปีนี่แหละ
9 ປີແລ້ວບໍ່ຊ່ຳນັ້ນນະ?
แม่น
ໄອ້ຜູ້ນ້ອຍນີ້ເດ້?
3 ปีปลายนี่แหละ ผู้นี้จะเข้าปีแล้วนี่
3 ປີປາຍ.
แม่น
ອັນນີ້ກໍຂ້ອຍຖືວ່າໄດ້ແຈ້ງພໍ່ບ້ານ ແຈ້ງນາຍ ອັນເມຍນາຍບ້ານໄວ້ແລ້ວໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ກໍໄດ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເປັນຄົນໄປຮັບລາວມາ ລະລາວມາເອງ ລະເລີຍໂທຫາທີມງານເຮົາ ກໍເລີຍມານີ້ ວ່າຈຸດປະສົງວ່າຊິມານີ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຄິດວ່າຊິສົ່ງລາວຂ້າມກັບເລີຍໄດ໋. ຈຸດປະສົງນັ້ນຊິຊື້ເຂົ້າມາໃຫ້ລາວກິນ ລາວບໍ່ມີເຂົ້າກິນພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກໍເປົ້າໝາຍຕໍ່ໄປກໍຄືຊິຫາທີ່ພັກໃຫ້ລາວ ບາດນີ້ ເປົ້າໝາຍຕໍ່ໄປນະພີ່ນ້ອງເນາະ ເປົ້າໝາຍຕໍ່ໄປນະ ຊິຫາທີ່ພັກໃຫ້ລາວ
นั่งลง
ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະວ່າເຮົາຕ້ອງຫາທີ່ພັກໃຫ້ລາວ ເພາະວ່າເບິ່ງແນ່ລູກລາວນະພີ່ນ້ອງ ຫຍາບໆຢູ່. FC ກໍເບິ່ງເອົາແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງນຳກັນຫັ້ນແຫຼະ. ບໍ່ແມ່ນວ່າຈຸດປະສົງແນວອື່ນແນວອື່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສົມມຸດວ່າ ເອົາເວົ້າສົມມຸດເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ໃຫ້ຂ້າມ ຂ້າມແລ້ວຈ້າງເຮືອໃຫ້ຂ້າມ ຄັນເປັນຄ້າມະນຸດອີກພີ່ນ້ອງ. ມື້ອື່ນນີ້ ເບົາຫຼີຊິລົງໄປເບິ່ງສະຖານທູດກ່ອນ ອັນດັບແລກ ວ່າຖາມເພິ່ນເບິ່ງຫັ້ນນະ ວ່າຊິເອົາແບບໃດ. ລູກລາວພັດສີ່ບາດນີ້ ສີ່ພັດເປັນຄົນລາວ ເກີດຢູ່ລາວ ໃບເກີດຢູ່ໄທບໍ່ໄດ້ມີ ຕາມໂຮງພະຍາບານນະພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນຢູ່ເປັນສາຍເລືອດຂອງສາວລົດຈະນາ ແຕ່ວ່າສາຍເລືອດສ່ຳໃດລະ? ສາຍເລືອດກະລາວບໍ່ໄດ້ມີອັນໜັງສືຕົວເລກວ່າຊິໄດ້ເປັນອັນນັ້ນ. ເຫຼືອແຕ່ສາວລົດຈະນານະ ມີບັດປະຊາຊົນໃບເກົ່າຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ພໍໄດ້ຢືນຢັນ.
ใบเกิด
ມີເບິດທຸກຄົນ.
ມີໃບເກີດ ອັນນີ້ກໍມີອອກຢູ່ລາວ.
ກໍແມ່ນຢູ່ດອກ ມັນຫາກເປັນເອົາຄົນລາວຂ້າມໄທ ແລ້ວມັນຊິຂ້າມບໍ່ໄດ້ ມັນກໍມີໄດ້ດຽວ.
ອໍ ຕິດແຕ່ພີ່ນ້ອງ
ຄັນຂ້າມໄດ້ກໍຕ້ອງລາຍເຊັນນາຍບ້ານກັບພໍ່ລາວເທົ່ານັ້ນ ກັບພໍ່ເດັກນ້ອຍນີ້ຍິນຍອມວ່າໃຫ້ຂ້າມ ແລ້ວກໍໃບແຈ້ງເກີດ.
ພໍ່ລາວແລ້ວພາຂ້າມຈັ່ງໃດ.
ນາມສະກຸນບໍ່ຄືກັນ ຊື່ຫຍັງເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ຂ້າມແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ໄດ້ທຳມະດາໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ນີ້ແຫຼະ FC ກໍຊິວ່າຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ອີກບໍ່ໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າໃຈຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ອີກບໍ່ໄດ້. ດຽວເບົາຫຼີກໍຊິນັ້ນກ່ອນ ນັ່ງເວົ້າກ່ອນຈັກໜ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ລະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຈຸດປະສົງຕອນນີ້ນະຄື ເຮົາມານີ້ມາເພື່ອຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳໃຫ້ລາວກິນພີ່ນ້ອງເນາະ ຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳໃຫ້ລາວກິນ. ເປັນຫຍັງຈັ່ງມາຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳໃຫ້ລາວກິນ? ລາວໂທຫາວ່າເງິນກໍບໍ່ມີຈັກກີບ ໂທຫາທີມງານ ເງິນກໍບໍ່ມີຈັກກີບ ບ່ອນຢູ່ບ່ອນນອນກໍບໍ່ມີ ໜີຜົວຂີ້ຢາມາຕອນນີ້ ໜີຜົວຂີ້ຢາມາຕອນນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວມັນບໍ່ຈັກຄວາມເຮັດໃດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບໍ່ຈັກຄວາມເຮັດ ລະຕິດຕໍ່ຫານ້ອງລາວກໍບໍ່ໄດ້ຕອນນີ້ ຕິດຕໍ່ຫານ້ອງລາວກໍບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ເປັນເພື່ອນໃນເຟສລະບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້. ຖ້າຕິດຕໍ່ຫານ້ອງລາວໄດ້ນີ້ ເບົາຫຼີຊິໃຫ້ນ້ອງລາວນະຂ້າມມາເອົາ ຂ້າມມາແລ້ວຫາວິທີສົ່ງຂ້າມ ລາວຊິຫາວິທີແບບໃດ? ຫຼານລາວກໍສີ່ຄົນແລ້ວ ຫຼືວ່າຊິສົ່ງລາວເມືອໃຫ້ທ້າວວັງຕີອີກບໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ? ຖ້າແບບນັ້ນກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ ສົ່ງເມືອໃຫ້ທ້າວວັງຕີ ລາວກໍຕີອີ່ຫຼີແຫຼະ ທ້າວວັງລາວບໍ່ໄດ້ສົນໃຈໃຜໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ລາວຕີຢູ່ແລ້ວ ທ້າວວັງ ລາວໄລ່ຕີຢູ່.
ຢ່າເຮັດນາກີ້. ໝໍນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ອ່ານບໍ່ໄດ້ຕອບເດ້.
ໃຜອ່ານບໍ່ຕອບ?
ບໍ່ໄດ້ອ່ານບໍ່ຫຍັງອີກ.
ແຕ່ກີ້ນະລາວນະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ລາວບໍ່ບອກໄດ້ວ່າຜົວລາວຕິດຢາ ກໍຊິ FC ຊິຮ້າຍນີ້ ບໍ່ບອກອີກວ່າຜົວຕິດຢາ FC ລະເລີຍບໍ່ພໍໃຈໂຕນີ້ແດ່ ແລ້ວເພິ່ນລະບໍ່ຢາກຊ່ວຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາດເຕີ อันดับแรกมานี่เด้อพี่น้องเนาะ อันดับแรกเบาลินะแผนเนาะ อันนี้นะในแผนซื่อๆ เฮาก็บ่ทันได้ฟันธง อันดับแรกมื้อนี้นะ ซื้อข้าวสู่ลาวกินก่อน แล้วล่ะสิหาที่พักให้ลาว ตื่นมาแล้วเบาลินะสิออกมาอีก ออกมาแล้วสิซื้อข้าวให้ลาวกินอีกนะ ย่านได้ต่อห้องพักนะ เงินผัดบ่มีอยู่แล้วบาดนี้พี่น้องเนาะ ก็สิได้ออกนำกันหมู่คู่เบิดนี่แหล้วพี่น้อง ก็สิโฮมกันหั้นแหล้วเนาะ มื้อหนึ่งสมมุติว่ามื้อนี้บ่าวบอสออกค่าห้องเนาะ <laughs> มื้ออื่นบ่าวลิ มื้อฮือบ่าวเวียง แบบนี้นะพี่น้อง แล้วแต่วนลูปกัน ไผมีหลายก็ซื้อกับข้าวให้ลาวแหน่ ในเมื่อเฮาอันนั้นน่ะเด้พี่น้องเนาะ FC ก็บ่ได้ซอยมาเด้ คัน FC ซอยมานี่ยังพอขึ้นออกได้พี่น้องเอ้ยเนาะ และก็บ่มีสายบุญคนใดที่ให้จนตัวเองบ่มีกินพี่น้องเนาะ ให้ส่ำให้ได้คู่คนเนาะ การให้ทานน่ะบ่ให้ตัวเองเดือดร้อนพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ การให้ทานน่ะบ่ให้ตัวเองเดือดร้อน คันสิขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ที่เคยซอยอะ เพิ่นซอยแล้วล่ะ ตอนนั้นนะ เพิ่นก็ เพิ่นอยากฮ้ายตอนที่ว่าเพิ่นลาวบ่กลับไทยนะพี่น้อง ต้องเข้าใจเพิ่นนำ อันนี้ก็ได้เนาะ พี่น้องเนาะ ต้องเข้าใจนำกัน ตอนสิช่วยตอนนั้นผัด อันนั้นพี่น้องเนาะ ตอนนี้นะ สิแนวใดก็สิพยายามติดต่ออันน้องลาว แล้วก็ติดต่อทางด้านอันนั้นพี่น้อง ติดต่อทางด้านอันน้องชายนะ ญาติพี่น้องลาวนะ ว่าสิเอาไปใด กี้นี่เฮาก็ได้โทรหาทางด้านคนบ้านลาว ครอบครัวลาวนั่นแหละ ว่าสิเอาไปใดต่อก็ได้เนาะ โอเคพี่น้องเนาะ ทางคลิปนี้บ่าวลิก็สิได้ขอตัวแล้วล่ะ ตอนแลงพุ้นละสิหาบ่อนพักบ่อนเช่าให้ลาวเนาะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ได้ มีหยังก็แชทมาให้กำลังใจบ่าวลินี่เด้อพี่น้องเนาะ ทางเฟซ ทางไลน์ ทางวอทแอปพร้อม ทางเบอร์หั้นแหละ หรือว่าคน FC ที่ว่าอยู่เชโน ติดตามบ่าวลิ อยากช่วยเหลือ อยากซื้อเสื้อผ้า ซื้อปิ้งไก่ให้ลาว ก็ติดต่อหาบ่าวลิด่วนเลยพี่น้อง ตอนนี้ลาวอึดหิวแฮงแล้วเนาะ โอเคพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้อง